เกมกระชับมิตรปิดท้ายปรีซีซั่นเสมอฟิโอเรนติน่าและชัยชนะบนจุดโทษ เริ่มกันเลย ศึกสุดท้ายก่อนเปิดม่านพรีเมียร์ลีก แมนยูโชว์ฟอร์มยังไม่สุดในเกมกระชับมิตรกับฟิโอเรนติน่า แต่ก็ยังมีเซอร์ไพรส์และการกลับมาของตำนานผู้รักษาประตูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่เรียกเสียงปรบมือจากแฟนบอลดังกึกก้อง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลงสนามในเกมกระชับมิตรนัดสุดท้ายของปรีซีซั่น โดยเสมอกับฟิโอเรนติน่า 1-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2025 ก่อนที่จะเอาชนะในการดวลจุดโทษไป 5-4 และคว้าแชมป์ Snapdragon Cup ไปครอง แม้จะเป็นแชมป์ที่อาจจะมีความสำคัญไม่มากนัก แต่ก็ถือเป็นการปิดท้ายปรีซีซั่นด้วยชัยชนะนะครับ ก่อนเริ่มเกมมีช่วงเวลาพิเศษและน่าประทับใจหลายอย่างครับ ทั้งการเปิดตัวเบนจามินเซสโกที่เพิ่งเซ็นสัญญาไป รวมถึงผู้เล่นใหม่อย่างมัตเทอุส คูนาไบรอัน เบมูโอ และดิเอโก ลีออน ต่อหน้าแฟนๆ โดยคูนาและเบมูโอได้ลงสนามเป็นครั้งแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมนี้ด้วย แต่ไฮไลท์ที่เรียกเสียงปรบมือดังกระหึ่มจากแฟนบอลโอลด์แทรฟฟอร์ดก็คือการกลับมาของดาวิด เดเคอา อดีตผู้รักษาประตูระดับตำนานของแมนยู ซึ่งปัจจุบันอยู่กับฟิโอเรนติน่า เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และได้รับรางวัลพิเศษจากอดีตกัปตันทีมและเพื่อนสนิทอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดส ก่อนเกมจะเริ่มขึ้น เป็นโมเมนต์ที่กินใจแฟนๆ ปีศาจแดงอย่างแท้จริงครับ เข้าสู่เกม ฟิโอเรนติน่าเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 8 จากการยิงของไซมอนโซม ซึ่งเป็นผลมาจากที่แนวรับของยูไนเต็ดอ่านจังหวะลูกเตะมุมผิดพลาดไปทั้งแผง แต่แมนยูก็มาตีเสมอได้ในนาทีที่ 25 จากลูกทำเข้าประตูตัวเองของโรบินโกเซนส์หลังจากลูกเตะมุมของบรูโน่เฟอร์นันเดสสร้างความโกลาหลในกรอบเขตโทษของฟิโอเรนติน่า ช่วงครึ่งหลังไม่มีประตูเพิ่ม จึงต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ ในการดวลจุดโทษนี้ เอาตายบายินเดอร์ ผู้รักษาประตูของแมนยู โชว์ฟอร์มเซฟจุดโทษได้เพียงคนเดียวจากการยิงครั้งที่ 5 ของฟิโอเรนติน่า โดยฟาบิอาโน พาริซีซึ่งเป็นการเซฟที่สำคัญมากครับ ส่วนผู้เล่นแมนยูทั้ง 5 คน บรูโน่ เฟอร์นันเดส มัตเทอุส คูนา ดิโอโก ดาลอต อามาด ดายาโล ที่ยิงแบบพาเนงค่าสุดกวน และโคบี้ ไมนู ผู้ยิงจุดโทษตัดสิน ต่างก็ยิงเข้าประตูไปอย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้แมนยูชนะไป 5-4 คว้าแชมป์ Snapdragon Cup ไปครอง วิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัว เกมกระชับมิตรกับฟิโอเรนติน่าแม้จะจบลงด้วยชัยชนะจากการดวลจุดโทษ แต่ผลเสมอ 1-1 ใน 90 นาที ก็ยังแสดงให้เห็นว่ายูไนเต็ดยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสอดคล้องในเกมรับ และการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู การเสียประตูจากลูกเตะมุมตั้งแต่ต้นเกม เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามเกมนี้ก็มีจุดบวกหลายอย่างครับ การได้เห็นเบนจามินเซสโก มัตเทอุส คูนาและไบรอัน เบมูโอ ลงสนาม และได้รับเสียงเชียร์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการปรับตัวเข้ากับทีม ความสามารถของเบมูโอในการสร้างความคล่องแคล่ว และความคล่องตัวของคูน่าเป็นสิ่งที่น่าจับตา การกลับมาของเดวิด เดเคอาเป็นเครื่องเตือนใจว่าสโมสรให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ และผู้เล่นที่รับใช้สโมสรด้วยความทุ่มเท ส่วนฟอร์มการเซฟจุดโทษของอัลไตบายินเดอร์ก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับเขาในการเป็นตัวสำรองขององเดรโอนาน่าที่กำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริง และการยิงจุดโทษของโคบี้ไมนูที่ชี้ขาดชัยชนะ แสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็นและความมั่นใจของดาวรุ่งคนนี้ โดยรวมแล้วเกมนี้เป็นเหมือนบททดสอบสุดท้าย ที่ชี้ให้เห็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของทีม ภายใต้รูเบนอาโมริม ก่อนที่ศึกพรีเมียร์ลีกจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการครับ